ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี แห่งการเสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ เก้า ในพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะเพื่อยังประโยชน์สุขแก่ปวงประสบนิกร และเพื่อความวัฒนาสถาวรของประเทศอย่างมั่นคง หนึ่งในพระราชภารกิจสำคัญยิ่งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงถือปฏิบัติคือ การส่งเสริมอุปถัมภ์ศิลปวิทยาสาขาต่างๆให้คงอยู่คู่บ้านเมือง และใช้เป็นแนวทางให้ประชาชนได้ประกอบอาชีพอย่างสุจริต ในส่วนพระองค์ทรงมีพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถล้ำเลิศในด้านศิลปวิทยาทุกแขนง พสกนิกรต่างปลื้มปิติและภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของศิลปวิทยาการทุกด้าน เฉพาะด้านศิลปวัฒนธรรมนั้น พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานพระบรมราโชวาทและแนวพระราชดำริให้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการอนุรักษ์และสืบทอดมรดกทางวัฒนธรรมของชาติในด้านต่างๆ นอกจากนี้ยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ฟื้นฟูพระราชประเพณีที่สำคัญ ตลอดจนการปรับปรุงงานพิพิธภัณฑ์และโบราณคดี เหตุการณ์อันเป็นที่ประจักษ์ในพระมหากรุณาธิคุณดังกล่าว เช่น เมื่อคราวเสด็จพระราชดำเนินโรงเก็บเรือพระราชพิธีในคลองบางกอกน้อย ทอดพระเนตรเห็นเรืออยู่ในสภาพชำรุดทรุดโทรม จึงมีพระราชดำริว่า ถ้าจะให้มีการฟื้นฟูการเสด็จพระราชดำเนินถวายผ้าพระกฐินขึ้น ก็ดูไม่เป็นการสิ้นเปลืองอะไรนัก เพราะเสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทำขึ้นเพียงครั้งเดียวก็ใช้ได้ไปนาน ส่วนประโยชน์ที่พึงจะได้รับนั้นมีอยู่มากมายและหลายทางด้วยกัน เช่น เรือพระราชพิธีต่างๆอันสวยงามและทรงคุณค่าในทางศิลปะอย่างยิ่งนั้น ก็จะได้รับการดูแลรักษาและบูรณะซ่อมแซมให้ดีอยู่เสมอ เป็นการรักษาสมบัติอันมีค่าของชาติให้มีอายุยืนยาวออกไป ทั้งจะได้เป็นการฟื้นฟูขนบธรรมเนียมประเพณีที่บรรพชนของเราได้กระทำมาแล้วก่อนให้ดำรงอยู่ เป็นที่เชิดหน้าชูตาของชาติ นับแต่นั้นมาก็มีการจัดกระบวนพยุหยาตราชลมารคในงานพระราชพิธีและในงานรัฐพิธีสืบเนื่องมาจนปัจจุบัน อีกคราวหนึ่งคือการอนุรักษ์ชุมชนเก่าบริเวณวัดอนงคารามวรวิหาร ซึ่งเป็นนิวาสสถานเดิมของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีเมื่อครั้งทรงพระเยาว์ถือเป็นโครงการตัวอย่างของงานอนุรักษ์ตามแนวพระราชดำริแบบองค์รวมที่บูรณาการความสำคัญของประวัติศาสตร์ สถาปัตยกรรม มัณฑนศิลป์ และการฟื้นฟูสภาพแวดล้อมที่ดีของชุมชนได้อย่างเหมาะสมยิ่ง ภาพจิตรกรรมฝาผนังพระพุทธรัตนสถานตามแนวพระราชดำริ สะท้อนถึงน้ำพระราชหฤทัยและพระอัจฉริยภาพในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยทรงมีพระราชประสงค์ที่จะแสดงลักษณะศิลปกรรมรัชกาลที่เก้าได้อย่างเด่นชัด รายละเอียดดังพระราชดำรัสบางตอนที่พระราชทานแก่คณะผู้ถวายงานความว่ารูปฝาผนังแบบเดิมเป็นคลาสสิก จะไม่เขียนรายละเอียดตามหน้าคนเขียนใหม่ต้องเป็น stylize เหมือนจริงเป็นจิตรกรรมสมัยใหม่สองมิติมีการตัดเส้นอย่างการเขียนน้ำให้เป็นแบบจิตรกรรมประเพณีเราไม่ได้เขียนให้เหมือนจริงเขียนต้องดีกว่าจินตนาการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นวาระครบ เจ็ดสิบ ปีแห่งการครองสิริราชสมบัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยสำนึกและรำลึกในพระราชกรณียกิจที่ทรงบำเพ็ญเพื่อธำรงรักษาและสืบทอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติทุกสาขานับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อผืนแผ่นดินไทยอย่างอเนกอนันต์ พระองค์ จึงทรงเป็น เอกษัตริย์อัครศิลปินโดยแท้